สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าด้วยการนอนไม่พอนะคะ สำหรับสภาวะการนอนที่มีปัญหานะคะ ก็คือการนอนที่ไม่เพียงพอ การนอนผิดเวลา เช่นบางคนเนี่ยนอนในเวลากลางวันที่ใกล้กับมืดนะคะ หรือว่าการนอนที่ไม่ได้คุณภาพตามที่ร่างกายต้องการ การนอนที่ผิดปกติ ฉะนั้นการนอนที่ไม่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ เช่น การเกิดโรคหัวใจ โรคไตวายเรื้อรัง การบาดเจ็บ โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคอ้วน โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ภาวะซึมเศร้า ประสิทธิภาพการทำงานลดลง และอาจเสียชีวิตได้ โดยคนนะคะจะมีนาฬิกาชีวิตโดย 24 ชั่วโมงเนี่ย แสงแดดจะมากระตุ้นทำให้เกิดการตื่นนอนขึ้นนะคะ นอกจากนี้จะเป็นพวกเรื่องของฮอร์โมน เช่น ฮอร์โมนเมลาโทนิน เป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เตรียมพร้อมสำหรับการนอน โดยร่างกายจะหลั่งมากในช่วงใกล้เย็นและทำให้ฮอร์โมนนี้มีมากขึ้น ตัวแสงจากไฟฟ้าก็จะไปรบกวนการปล่อยของตัวฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งผลกระทบต่อการนอนนะคะ นอกจากนี้จะเป็นพวกฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายจะปล่อยเมื่อใกล้พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีการตื่นนอนที่มากขึ้น นอกจากนี้อายุด้วยค่ะ เมื่ออายุที่มากขึ้นการนอนก็จะช้าลง จะสังเกตได้ว่าอย่างวัยรุ่นจะมีการเข้านอนที่ช้ากว่าเด็ก เพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินจะปล่อยออกมาได้ช้ากว่า สิ่งที่ทำให้การนอนที่ดีขึ้นนะคะ โดยการ 1 ปรับหรือว่าเซตเวลาในการนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน การนอนดึกจะกระทบต่อเวลานอนนะคะในการทำงาน 2 งดการใช้แสงไฟก่อนเข้านอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เช่น การเล่นมือถือคอมพิวเตอร์หรือการดูทีวี 3 งดการออกกำลังกายก่อนเข้านอน 4 คืองดอาหารมื้อใหญ่หรือว่าแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญแล้วทำให้ไม่ง่วงนอน 5 คืองดการใช้นิโคตินหรือว่าบุหรี่ รวมถึงงดตัวคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ ช็อกโกแลต ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นทำให้เกิดการตื่นตัว จึงรบกวนในการนอน ฉะนั้นไม่ควรกินกาแฟในช่วงบ่าย 6 ควรออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมข้างนอกในช่วงกลางวัน 7 ห้องนอนควรเป็นอากาศที่สบาย เงียบ และมืด 8 อาบน้ำอุ่นหรือใช้เทคนิคที่ช่วยในการผ่อนคลายก่อนนอน หากคุณนอนไม่เพียงพอ การงีบหลับช่วงกลางวันไม่เกิน 20 นาทีจะช่วยได้ หากคุณทำงานเป็นกะ จำกัดการเปลี่ยนกะบ่อยเพื่อง่ายต่อการจัดเวลาในการนอน หรืออาจจะหลีกเลี่ยงการใช้คาเฟอีนในช่วงแรกของกะ รวมถึงลดเสียงและแสงในการรบกวนระหว่างนอนตอนช่วงกลางวัน เช่น การใช้ผ้าม่าน หวังว่าทุกคนจะนอนเพียงพอกันมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ